เทคนิคการนอนหลับง่ายใน สอง นาที เริ่มจากอย่างแรกให้เรานอนราบไปกับพื้นที่คุณรู้สึกว่าสบายที่สุด ปล่อยกล้ามเนื้อตรงบริเวณใบหน้า รวมถึงกล้ามเนื้อในปากและลิ้นของเรา ปล่อยตัวของคุณให้ผ่อนคลายสบายเพื่อคลายความตึงเครียด มือทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัวโดยท่าที่รู้สึกสบายผ่อนคลายที่สุดนะคะ หลังจากนั้นให้คุณค่อยๆหายใจออกช้าๆ เพื่อคลายกล้ามเนื้อบริเวณทรวงอก ต่อมาให้คุณรู้สึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณช่วงขา กล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อน่อง ให้รู้สึกว่ารีแลกซ์อยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุดเช่นกัน ทำสมองของคุณให้รู้สึกว่าโล่งโปร่งสบาย ให้คุณจินตนาการถึงสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าสงบที่สุดสำหรับคุณ หรืออาจจะจินตนาการถึงการที่นอนอยู่บนห้วงอวกาศ ที่มีแสงดาวระยิบระยับ หรืออยู่บนเปลที่กำลังแกว่งไปแกว่งมาบนห้องที่เงียบและมืดสนิทก็ได้นะคะ และหากสมองของคุณยังมัวแต่คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่ ให้คุณคิดว่าอะไม่คิด ไม่คิด ไม่คิด วนไปวนมาเป็นเวลา สิบ วินาที และหลังจากนั้น สิบ วินาทีสุดท้าย สิบ วินาทีอันมีค่า คุณก็จะเผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ หลายๆคนคงรู้จักดี เป็นเทคนิคของทหารนะคะ ที่ได้รับความนิยมมากๆ ที่เขาเคยใช้ในโรงเรียนกองทัพเรือสหรัฐ และก็ได้รับความนิยมตลอดมาเลย ลองทำดูกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการฝึก เราต้องฝึก แล้วก็ต้องทำบ่อยๆด้วยนะคะ ลองทำดูกันค่ะ